เจวันหวัดดีครับใช่ไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมแม่ ดูแลตัวเองนะลูก โอ้ สงสัยคงต้องขอลงไลฟ์แล้วค่ะโทรศัพท์เข้าสองรอบสามรอบแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าคงจะไม่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ทีหลังเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ Hallo skat.
Ja, hei.
Ja, hvad så skat?
Jeg står, jeg står på hotellet og venter.
Ja, jeg, jeg har skrevet to gange skat at jeg er i Stokke nu.
Ja, det har jeg sett i hvert fall én.
Ja,
Men
okay.
du,
Men uh, nu, nu jeg er de der de er, hvad de er, uh, de brændende, uh, nå er folk, folk død, skat.
Ja, nei, jeg venter, venter her. Det er litt Jeg står litt annerledes nå enn jeg pleide å gjøre.
Ja, du må, du må komme ind, ikke også, skat? Bare kom ind. Jeg skal nok finde dig. Hvis der er koldt.
Ja.
Ja.
Den er jo
Nå, okay, skat, ja. Så vi ses der. Jeg kommer straks om fem minutter, tror jeg nok.
Ja, ja.
Okay, ja, hej.
Hei.
พูดก็ไม่ได้ยินแล้วเพราะว่าโทรศัพท์มันเข้าเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์เข้าเลยไม่ได้ยินแต่ก็จะเปิด อ่า เอาวิวไปเนาะค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องสาว อุ๊ยแม่หล่น อ่ะ แม่สุทำลูกหล่น <chuckles> ตก <laughs> ตลก <laughs> ใช่ ๆ แผน <laughs> เสียง เสียงไม่มี แต่ก็ยังอยากจะเปิดต่อเนาะค่ะเนาะ เสียงไม่มี คิดเสียว่าทำคลิปเงียบ <laughs> เสียง เสียงบ่มีนะ เสียงบ่มี <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุก ทุกเลิฟ ทุกไลก์ ขอบคุณมาก ๆ เลย